สนับสนุนโดยแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อย อิ่มอร่อย รักคุณไม่เปลี่ยนแปลง
แม้ว่าปัญหาน้ำมันดิบรั่วกลางทะเลจะเกิดขึ้นกับประเทศไทยหลายครั้งก็ตามนะคะ แต่เหตุการณ์น้ำมันดิบรั่วกลางทะเลจังหวัดระยอง เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา ถือว่าสร้างความเสียหายอย่างชัดเจน กระทบทั้งธุรกิจท่องเที่ยว และวิถีชีวิตของผู้คนค่ะ คราบน้ำมันสีดำบนพื้นน้ำ หาดทรายและโขดหิน บอกถึงความเสียหายที่เกิดขึ้นนะคะ แม้ว่าเบื้องต้นจะมีการฟื้นฟูขึ้นมาระดับหนึ่ง แต่ใต้ท้องทะเลและพื้นน้ำยังเป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงว่าอาจจะเกิดผลกระทบระยะยาวค่ะ ไปเจาะลึกรายละเอียดเรื่องนี้กับคุณวิชาธร วงศ์พันธ์ ทีม Nation X Files ค่ะ
น้ำมันดิบกว่า ห้าหมื่น ลิตรนะคะเกิดรั่วไหลลงบริเวณอ่าวทะเลไทยจนกระทั่งมวลคราบน้ำมันบางส่วนได้ซัดขึ้นมาบนอ่าวพร้าวเกาะเสม็ดแห่งนี้จนทำให้ชายหาดที่เคยขึ้นชื่อว่าเป็นหาดทรายสีขาวน้ำทะเลใสต้องกลายเป็นทะเลสีดำในชั่วข้ามคืน เหตุการณ์น้ำมันดิบ ห้าหมื่น ลิตรรั่วไหลลงทะเลอ่าวไทยเกิดขึ้นราว หกนาฬิกาห้าสิบนาทีของวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม ห่างจากชายฝั่งท่าเรือมาบตาพุดไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ ยี่สิบ กิโลเมตร ขณะเรือบรรทุกน้ำมันสัญชาติกรีซกำลังถ่ายน้ำมันดิบผ่านทุ่นเข้ามายังโรงกลั่นน้ำมันของบริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชน หรือ พี ที ที จี ซี บริษัทในกลุ่มปตท.เหตุเกิดตรงท่อรับน้ำมันดิบขนาด สิบหก นิ้ว รั่วบริเวณทุ่นรับน้ำมัน เจ้าหน้าที่จึงต้องสั่งหยุดส่งน้ำมัน และควบคุมสถานการณ์ด้วยการปิดวาล์วทันที เพื่อไม่ให้น้ำมันรั่วเพิ่ม และได้นำทุ่นกักน้ำมันหรือบูม กักคราบน้ำมันไว้ และใช้ oil skimmer เก็บคราบน้ำมันขึ้นไปบนเรือ จากนั้น พี ที ที จี ซี ใช้สารเคมีพ่นใส่คราบน้ำมัน แทนการวางทุ่น ท่ามกลางสภาพอากาศมืดครึ้ม และคลื่นลมแรง สามสิบหก ชั่วโมงหลังเกิดเหตุ เครื่องบิน สี่ร้อยสามสิบ ของบริษัท Oil Spill Response ฉีดพ่นสารกระจายคราบน้ำมัน พร้อมวางทุ่นดักน้ำมันห่างจากชายฝั่งเกาะเสม็ด หนึ่ง กิโลเมตร ป้องกันคราบน้ำมันหลุดรอดเข้าไปใกล้ชายฝั่ง เวลาราว ยี่สิบสอง นาฬิกาของคืนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม มีน้ำมันบางส่วนที่ยังไม่กระจายตัว ถูกซัดขึ้นมาเกยอ่าวพร้าว ด้านตะวันตกค่อนไปทางตอนเหนือของเกาะเสม็ด จนรุ่งเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ตลอดชายหาดอ่าวพร้าวกว่า หกร้อย เมตร ต้องเปลี่ยนสี กลายเป็นทะเลสีดำในพริบตา ผู้ว่าราชการจังหวัดระยองต้องประกาศให้อ่าวพร้าวเป็นพื้นที่ภัยพิบัติทางทะเลทันที
เราก็ในเขตอุทยานแห่งชาตินะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยไปแจ้งความลงประจำวันไว้ไว้ก่อนนะครับ คือลงประจำวันไม่เป็นหลักฐานว่า ณวันนั้นเวลานั้นได้มีคราบน้ำมันนะครับเพียงเท่านั้นไว้ก่อน
ทีมข่าว Nation X Files ค้นหาสถิติเกิดเหตุน้ำมันรั่วที่เกิดจากบริษัทในเครือปตท.พบว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรก เมื่อเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถือเป็นกรณีดังในออสเตรเลียที่ต้องยกมาเทียบเคียง น้ำมันดิบหลายพันบาร์เรลจากแท่นขุดเจาะเวสต์แอตลาสของบริษัท พี ที ที อี พี ออสเตรเลีย ซึ่งเป็นบริษัทลูกของปตท.สผ.เกิดรั่วไหลทะลักลงสู่แปลงขุดเจาะน้ำมันดิบมอนทราในทะเลติมอร์ทางตะวันตกเฉียงเหนือของออสเตรเลีย เป็นเวลานานเกือบ สิบ สัปดาห์ ทำให้เกิดคราบน้ำมันลอยเป็นแพกินพื้นที่ เก้าหมื่น ตารางกิโลเมตร หนำซ้ำคราบน้ำมันส่วนหนึ่งยังลอยถึงน่านน้ำของอินโดนีเซีย ทำให้ปตท.ต้องจ่ายค่าชดเชยมูลค่ามหาศาลให้กับออสเตรเลียและอินโดนีเซียร่วมแสนล้านบาท
นั่นคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและเกิดขึ้นกับบริษัทในเครือของปตท.เช่นเดียวกันนะคะ แล้วครั้งนั้นเนี่ยทางบริษัทในเครือปตท.ก็ได้กล่าวแสดงความเสียใจต่อประเทศออสเตรเลีย แล้วก็รับปากว่าจะไม่ให้มีเหตุการณ์ทำนองแบบนี้เกิดขึ้นอีก
กลับมามองเฉพาะประเทศไทย จุดสีแดงตามภาพคือพื้นที่ที่เคยเกิดน้ำมันรั่วมาแล้วทั้งสิ้น พื้นที่เขตความเสี่ยงน้ำมันรั่วถูกแบ่งออกเป็นสามโซน เขตที่หนึ่งมีความเสี่ยงสูงมาก กินพื้นที่ชายฝั่งทะเลด้านตะวันออก คลุมจังหวัดฉะเชิงเทรา ชลบุรี และระยอง พื้นที่นี้เป็นที่ตั้งของนิคมอุตสาหกรรม มีกิจกรรมการขนถ่ายน้ำมันบริเวณท่าเทียบเรือและกลางทะเล เขตที่สองถูกจัดให้มีความเสี่ยงสูง คือกรุงเทพและสมุทรปราการ บริเวณปากแม่น้ำเจ้าพระยาถึงท่าเรือคลองเตย เป็นเส้นทางหลักของเรือบรรทุกน้ำมัน เรือสินค้า และเรือโดยสาร อีกทั้งเป็นที่ตั้งคลังน้ำมันหลายแห่งริมฝั่งแม่น้ำ ส่วนเขตที่สามมีความเสี่ยงปานกลาง จะเป็นโซนอ่าวไทยด้านตะวันตก คุมพื้นที่จังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช กระบี่ พัทลุง และสงขลาและฝั่งทะเลอันดามัน พื้นที่จังหวัดระนอง พังงา กระบี่ ตรัง และสตูล จากสถิติน้ำมันรั่วไหลน่านน้ำไทยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก พบว่ามีมากถึง สองร้อยยี่สิบห้า ครั้ง หากคำนวณปริมาณแล้วพบว่ามีน้ำมันรั่วรวมกันกว่า สาม ล้านลิตร ที่รั่วไหลลงสู่แหล่งน้ำของไทย การจัดอันดับน้ำมันรั่วปริมาณมากตั้งแต่ สองหมื่น ลิตรขึ้นไปในช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยกรมเจ้าท่า พบ เก้า ครั้งที่น่าสนใจ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ น้ำมันดิบรั่ว สามสิบ ตัน ตรงท่อขนถ่ายกลางทะเลของบริษัท Allied and Refining จำกัด ท่าเรือมาบตาพุด ระยอง มกราคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า น้ำมันเตารั่ว สองร้อยสามสิบสี่ ตัน บริเวณเกาะจวงสัตหีบ เกิดจากเรือชนหินฉลาม ธันวาคมปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า น้ำมันเตารั่ว สองร้อยสิบ ตัน จากเรือชนกันตรงท่าเรือแหลมฉบังเกาะสีชังชลบุรี พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด น้ำมันดิบรั่ว ยี่สิบ ตัน เพราะท่อเชื่อมต่อหลุดขณะถ่ายน้ำมันของบริษัทไทยออยล์จำกัด อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี พฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า น้ำมันเตารั่ว ยี่สิบ ตัน หน้าท่าเทียบเรือบริษัท อัลไลน์แอนด์รีไฟนิ่ง จำกัด มาบตาพุด ระยอง ตุลาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ สละลาย หนึ่งแปดห้า วี รั่วไหล สองร้อยยี่สิบ บาร์เรล ของบริษัทเชฟรอนประเทศไทย ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ น้ำมันดีเซลและน้ำมันเตารั่ว สองหมื่น ลิตร จากเรืออับปางที่อำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลา มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด น้ำมันเตารั่วไหล สี่หมื่น ลิตร จากเรือสินค้าที่พระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการ กันยายน น้ำมันดีเซลรั่วกว่า สี่หมื่น ลิตร จากเรือบรรทุกน้ำมันสอโชคถาวร หก จมใกล้เกาะราชาใหญ่ภูเก็ต กรณีอ่าวพร้าวเกาะเสม็ดถือเป็นครั้งที่สิบ ด้วยน้ำมันดิบรั่วกว่า ห้าหมื่น ลิตร ปริมาณมากกว่าทุกครั้งที่เคยเกิดขึ้น และคราบน้ำมันดิบได้ซัดขึ้นชายฝั่งด้วย ส่วนการดำเนินการทางกฎหมายกับเหตุการณ์ที่ผ่านมาแทบไม่ปรากฏในสถิติน้ำมันรั่วไหลมีบันทึกไว้น้อยมาก เช่นกรณีน้ำมันล้นถังเก็บของโรงพยาบาลหัวเฉียว จนไหลลงสู่คลอง ถูกปรับเพียง เจ็ดพัน บาท ส่วนใหญ่เป็นการแจ้งความไว้เพื่อเป็นหลักฐานแต่ไม่ปรากฏการดำเนินคดี ในกรณีที่น้ำมันรั่วไหลจำนวนมาก
การดำเนินการทางกฎหมายของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย แทบจะไม่มีการระบุเลยนะคะ
ค่ะ
กรณีนี้เนี่ยน้ำมันรั่วห้าร้อยลิตรของปตท.ศรีราชาที่อ่าวอุดมนะคะก็แค่แจ้งความร้องทุกข์แต่ไม่มี
อืม
ไม่มีการระบุว่าได้มีการดำเนิน มีโทษปรับมีการปรับหรือว่าให้ทางบริษัทชดเชยความเสียหายหรือว่ารับผิดชอบอะไรบ้าง
ทีมข่าวค้นหาเหตุการณ์น้ำมันรั่วที่เกิดในโลก พบ ห้า ครั้งที่เลวร้ายที่สุด อันดับหนึ่ง อ่าวเปอร์เซียประเทศคูเวตเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ปริมาณน้ำมันรั่วหลักพันล้านลิตร อันดับสองที่อ่าวเม็กซิโกเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ปริมาณน้ำมันรั่วกว่า เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ล้านลิตร อันดับสามที่อ่าวกัมเปเช่เม็กซิโกเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ปริมาณน้ำมันรั่ว ห้าร้อย ล้านลิตร อันดับสี่ ชายฝั่งตรินิแดดและโตเบโก ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ปริมาณน้ำมันรั่ว สามร้อยสี่สิบ ล้านลิตร อันดับห้า แม่น้ำโควารัสเซีย เมื่อปี สองพันห้าร้ ร้อยยี่สิบหก ปริมาณน้ำมันรั่ว สามร้อย ล้านลิตร จากทุกกรณีที่ผ่านมาผลกระทบที่รุนแรงคือสิ่งแวดล้อม ระบบนิเวศ และห่วงโซ่อาหารที่ถูกทำลาย อาจารย์พิสุทธิ์บอกกับทีมข่าว Nation X Files ถึงหลักการทำงานของสาร Dispersant หรือสารกระจายคราบน้ำมันที่หลายคนสงสัย สารตัวนี้มีชื่อว่าซิลิคอน เอ็น เอส มีคุณสมบัติลดแรงตึงผิว และไม่ได้ทำให้น้ำมันหายไปไหน เพียงแต่เป็นการทำให้น้ำมันดิบก้อนใหญ่ กระจายตัวเป็นหยดน้ำมันขนาดเล็ก เมื่อเทียบกับบริเวณผิวหน้าของน้ำ มองด้วยสายตาไม่เห็น ขนาดจะเล็กเพียง สิบถึงหนึ่งร้อย ไมครอน เมื่อกระจายตัวแล้วอนุภาคเล็กๆเหล่านี้จะลอยตัวอยู่กลางน้ำทะเลเป็นสารแขวนลอย ในระดับลึก สองถึงห้า เมตร เมื่อมีขนาดเล็กจะทำให้จุลินทรีย์เจาะเข้าถึงได้ง่ายและสลายตัวในที่สุด
สารนี้นะครับหน้าที่ของมันเนี่ย นะครับ เวลาคราบน้ำมันเนี่ยอยู่ที่ผิวเนี่ยนะครับถ้าผมเอากล้องส่องเข้าไปเนี่ยมันก็คือเม็ดน้ำมันใหญ่ๆเม็ดหนึ่งใหญ่ๆนะฮะแต่มันอยู่ใกล้ๆกันใช่ไหมเราก็เลยมองโอ้โหมันเป็นแผ่นเป็นคราบหนาๆนะครับสารตัวนี้เวลามันเราใส่เข้าไปเนี่ยนะครับมันจะ ไปทำให้ คราบน้ำมันที่เป็นเม็ดใหญ่ๆเนี่ยนะฮะจากเม็ดหนึ่งเม็ดเนี่ยนะแตกออกมาเป็นร้อยเม็ด ดังนั้น สิ่งที่มันเกิดขึ้นตามมาก็คือแทนที่เราจะจำกัดพื้นที่และนำ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำมันที่รั่วเนี่ยกลับไป มันอาจจะนำกลับได้แค่ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผมไม่รู้ถูกไหมแต่นำกลับออกไปได้น้อยมาก ใช่ไหมนะครับเออพอมันนำกลับน้ำมันออกไปได้น้อยมากเริ่มต้นเนี่ยเราเริ่มต้นว่าจากประมาณ ห้าหมื่นถึงเจ็ดหมื่นลิตรใช่ไหมเรานำกลับได้ประมาณอ่ะผมไม่รู้กี่เปอร์เซ็นต์อ่ะอาจจะไม่ถึงครึ่งอ่ะถ้าอย่างเงี้ยนะครับดังนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือน้ำมันทั้งหมด มันก็อยู่ในทะเลหมดดิถูกไหมเพราะเออส่วนใหญ่ มันไม่ได้ถูกนำกลับมาเลย เนาะมันก็เลยมารวมกันและน้ำมันเนี่ย แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันอยู่ที่ผิวอยู่แล้วมันก็มักจะลอยมาหนาๆๆๆที่ผิวถูกไหมครับ
สามสิบ กรกฎาคม กรมควบคุมมลพิษแจ้งว่าได้รับแจ้งจาก พี ที ที จี ซี ว่าใช้สารซิลิคอน เอ็น เอส โปรยไปแล้ว สามจุดสอง หมื่นลิตร ตรงข้ามกับสิ่งที่อธิบดีกรมควบคุมมลพิษ วิเชียร จุงรุ่งเรือง บอกว่าอนุญาตให้ใช้เพียง ห้าพัน ลิตร ข้อเคลือบแคลงจึงเกิดขึ้นว่าปริมาณสารซิลิคอน สามจุดสอง หมื่นลิตร ที่ใช้ไม่สอดคล้องกับปริมาณน้ำมันที่รั่วไหล ที่ พี ที ที จี ซี พูดมาตลอดว่าน้ำมันดิบรั่วไหลราว ห้าหมื่น ถึง เจ็ดหมื่น ลิตร หากเป็นเช่นนั้นจริงสารกระจายคราบน้ำมันใช้เพียง ห้าพัน ลิตร ต้องเพียงพอกับปริมาณน้ำมันเท่านี้ สารซิลิคอน เอ็น เอส เป็นของบริษัท Desic International ประเทศอังกฤษ เมื่อค้นหาจากเว็บไซต์ Desic International ซึ่งเป็นบริษัทผลิตและจัดจำหน่ายซิลิคอน ได้อธิบายสัดส่วนการใช้คือ หนึ่งต่อสิบ ถึง หนึ่งต่อยี่สิบ นั่นหมายความว่าหากเทียบสัดส่วนเข้มข้น หนึ่งต่อสิบ คือสารเคมี หนึ่ง ส่วนขจัดน้ำมันได้ สิบ ส่วน ซิลิคอนจำนวน ห้าพัน ลิตร จึงเพียงพอที่จะใช้กระจายคราบน้ำมันได้ถึง ห้าหมื่น ลิตร เมื่อเปรียบเทียบการคำนวณปริมาณน้ำมันรั่วไหล พบพิรุธตามตาราง จากแถลงการของ พี ที ที จี ซี จากการคำนวณโดยอาจารย์สมพรช่วยอารี ที่คำนวณจากภาพถ่ายจิสด้า และการคำนวณจากปริมาณสารเคมีที่ใช้ หากเปรียบเทียบตามนี้จริง ปริมาณน้ำมันดิบที่รั่วไหลไม่น่าใช่แค่ ห้าหมื่น ลิตร ซึ่งจำนวนปริมาณน้ำมันนี่เองคือคำถามสำคัญ ว่าน้ำมันที่รั่วออกมาแท้จริงคือเท่าไหร่ ผู้เข้าไปเก็บกู้คราบน้ำมันหลายรายมีอาการมึนหัว อาเจียน คลื่นไส้ คอแห้ง หลายคนตั้งข้อสงสัยว่าเหตุใดจึงเป็นเช่นนี้ คำถามตีกลับมาทันที อันตรายจากสารเบนซินที่ระเหยจากน้ำมันดิบ และสารเคมีที่ใช้กระจายคราบน้ำมัน มีผลกับคนเก็บกู้คราบน้ำมันมากแค่ไหน ผลกระทบที่เกิดขึ้นนะคะ ไม่เพียงเฉพาะคนที่อาศัยอยู่บนบกเท่านั้นที่ได้รับความเดือดร้อน แต่สิ่งมีชีวิตที่อยู่ใต้น้ำทั้งสัตว์น้ำปะการัง รวมทั้งระบบนิเวศใต้ทะเลทั้งหมด ตอนนี้ยังเป็นคำถามที่ค้างคาว่าระบบนิเวศใต้ท้องทะเลได้รับผลกระทบมากแค่ไหน ทีมข่าว Nation X Files ลงพื้นที่กับกรมวิทยาศาสตร์ทหารเรือ ด้วยเรือต่อสองสองห้าของกองทัพเรือ ลงตรวจตัวอย่างน้ำและเก็บตัวอย่างสัตว์ใต้น้ำจำพวกปะการัง บริเวณแหลมน้อยหน่าแหลมพระและอ่าวขามซึ่งอยู่ถัดไปทางตอนเหนือของเกาะเสม็ดเพราะภาพเรดาร์ของจิสด้าฟ้องว่ามีแผ่นฟิล์มน้ำมันเคลื่อนตัวผ่านมาจุดนี้ จากผลการตรวจเบื้องต้นทั้งค่า ดี โอ อยู่ในเกณฑ์ปกติ ค่าความใสน้ำปกติ ค่า พี เอช ปกติ ส่วนผลการตรวจโลหะหนักต้องรอผลทางแลบต่อไป จากการสำรวจบริเวณพื้นที่รอบเกาะกูดีและเกาะปลาตีนในช่วงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม พบคราบฟิล์มน้ำมันแผ่นบางๆ ลอยกระจายทั่วเหนือน้ำ ผลสำรวจระบบนิเวศทางทะเลรอบอ่าวพร้าวเบื้องต้น พบว่าปะการังน้ำตื้นบางส่วนเริ่มตายแล้ว ขณะที่เกาะกูดีและอ่าวบ้านเพยังไม่มีผลกระทบ ปะการังที่อยู่ด้านรอบเกาะตรงส่วนไหนที่น่าห่วงที่สุดอะ
คือปะการังเนี่ยฮะผืนใหญ่ที่สุดเนี่ยอยู่ที่เกาะกูดี
อืม
สิ่งที่สำคัญที่สุดคืออยู่ที่เกาะกูดีซึ่งห่างจากนี่ไปอีกหกกิโลนะครับแล้วก็อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเหมือนกันแต่ว่าโดดไปอีกหกกิโลด้านไกล
ค่ะ ค่ะ อืม
ทางด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือ
ค่ะ
ซึ่งไม่ได้รับผลกระทบแต่อย่างไรนะครับซึ่งเป็นปะการังผืนใหญ่จริงๆนะครับแล้วก็เลยไปอีกประมาณเกือบแปดกิโลเป็นเกาะทะลุซึ่งเป็นปะการังน้ำลึก
อืม อืม ค่ะ
นะครับนั่นคือสำหรับดำน้ำลึก
อืม
ส่วนน้ำตื้นที่เกาะกูดีเป็นปะการังผืนใหญ่มากมีความสวยงามมาก
อืม
นะครับอันนั้นไม่ได้รับผลกระทบเพราะว่าที่อ่าวพร้าวเนี่ยฮะเป็นอ่าวเดียวนะอ่าวที่ผมบอกแล้วว่าทางด้านทิศตะวันตก
อืม
ระยะทางของอ่าวเนี่ยประมาณสักห้าร้อยเมตร
ค่ะ
นะครับซึ่งมีปะการังอยู่น้อยไม่เยอะนะครับ
อืมอืม
นะครับปะการังไม่ได้เยอะนักท่องเที่ยวจะนิยมไปดำน้ำดูปะการังที่เกาะกูดีซะมากนะครับส่วนที่อ่าวพร้าวเนี่ยนักท่องเที่ยวไม่ได้มาดำน้ำดูปะการังเลยเพราะว่ามันไม่มีปะการังมากแต่มันก็มีบางส่วนเท่านั้นนะครับ
อืม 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 ดร.ธรธำรงนาวาสวัสดิ์บอกระบบนิเวศที่ได้รับผลกระทบอย่างชัดเจนคือระบบนิเวศของหาดทรายอ่าวพร้าวคราบน้ำมันจะจับตามตัวสัตว์ทะเลขนาดเล็กเช่นปูลมหอยทำให้สัตว์ทะเลที่ฝังอยู่ในทรายไม่สามารถแลกเปลี่ยนออกซิเจนได้คือหายใจไม่ออก ระบบนิเวศที่ได้รับผลต่อไปคือแนวปะการังและหาดหินที่อยู่รอบบริเวณนี้สัตว์ที่เกาะอยู่ตามหินไม่สามารถหนีได้ก็จะตาย ตามภาพที่เราถ่ายมาได้จะเห็นว่าหอยนางรมที่เกาะอยู่ตามโขดหินตรงนี้ตายทั้งหมดและเปื้อนคราบสีดำอย่างชัดเจนนักวิชาการยังให้ข้อมูลว่าน้ำมันมีสารโลหะหนักที่สามารถสะสมในสัตว์น้ำชนิดที่เคลื่อนย้ายได้ในห่วงโซ่อาหารห่วงโซ่สุดท้ายคือคนคนไปกินปลาตัวใหญ่และปลาตัวใหญ่ไปกินปลาตัวเล็กซึ่งปลาตัวเล็กไปกินแพลงก์ตอนในแพลงก์ตอนมีสารโลหะหนักปนเปื้อนอยู่ขบวนการลักษณะนี้โลหะหนักยังสะสมอยู่ไม่สลายไปไหนสุดท้ายคนจะได้รับผลกระทบสูงสุดซึ่งต้องใช้เวลาในการพิสูจน์อีกหลายเดือนหรือเป็นปีจึงจะตอบได้ว่าห่วงโซ่อาหารและระบบนิเวศได้รับความเสียหายมากแค่ไหน
ที่เหนือเนี่ยอ่าวหาเนี่ย สภาพการท่องเที่ยวยังเที่ยวได้ไม่มีผลกระทบจากค่าน้ำมันตรงนี้
อ่า ค่ะ
ครับผม
โอเค
น้ำมันเนี่ยมันจะขึ้นตรงนั้นจุดเดียวเพราะว่ามันมามันมาทางทิศลมมรสุมมันพัดเข้ามาทางทางทิศซีกตะวันตก
แค่ตรงนี้จุดเดียวแค่นี้จุดเดียว นี่ตรงนี้
ค่ะ
ตะวันตกเฉียงใต้มันขึ้นไปตะวันออกเฉียงเหนือมันเข้านี่ถ้าภาคฝั่งตะวันออกไม่โดนนะแล้วไอ้ที่บอกเป็นคราบน้ำมันเป็นฟิล์มอะไรนะ
ใช่กระทบเข้านี่ แล้วก็ไปข้างนอก
คือข่าวนี้ต้องออกให้ชัดว่าฟิล์มกับคราบน้ำมันมันคนละตัวกันเหมือน
อืม
คนละตัวกัน
บอกว่า พอพับบอกตื่นมากเลยพอภาพถ่ายดาวเทียมมาแล้วสื่อไปโอ้โหตายแล้วเน่าเลย
อืม แม้น้ำมันจะซัดขึ้นเฉพาะอ่าวพร้าวอ่าวเดียวแต่ความเดือดร้อนกระเทือนทั้งเกาะกรุ๊ปทัวร์ยกเลิกที่พักถูกยกเลิกการจองรถเช่าเรือเร็วร้านอาหารทะเลขายไม่ได้ ชาวประมงหากินลำบาก ชาวประมงอวนปูฝั่งบ้านเพรายนี้บอกกับทีมข่าว Nation X Files ว่าตั้งแต่เกิดเรื่องน้ำมันรั่วต้องลดราคาปูลงครึ่งต่อครึ่งเพราะไม่มีคนซื้อ
ก็แล้วแต่วันถ้าเกิดวันธรรมดาก็สองร้อยห้าสิบมั่ง
อืม
เสาร์อาทิตย์ก็น่าจะสามร้อยมั่งอะไรสองแปดมั่งเงี้ย
อืมแล้วคนก็มามาซื้อตามปกติแต่พอตั้งแต่มีเรื่องตอนนี้ขายโลเท่าไหร่
ครับ แต่ตอนนี้ก็เหลือร้อยกว่าบาทร้อยห้าสิบมั้ง
โอ้ แล้วคนยังมาซื้อเยอะเหมือนเดิมไหมคะ
ร้อยห้าสิบแล้วร้อยยี่สิบโลละโลละร้อยเนี่ยครับ
เหมือนกับชาวประมงอวนปลาหมึกบอกเช่นกันปัญหาตอนนี้คือจับหมึกมาได้แต่ขายไม่ออกพี่เล็กแม่ค้าขายอาหารทะเลบ่นกับทีมข่าวด้วยเสียงที่สั่นเครือว่าใครจะมาช่วยเหลือผู้ประกอบการร้านขายอาหารทะเลบ้างผลกระทบน้ำมันรั่วไม่ใช่แค่เก็บกู้คราบน้ำมันหมดแล้วจะจบความเชื่อมั่นที่สูญเสียไปเมื่อไหร่จะได้คืนกลับมา
คนว่านะเขากลัวกันเยอะอะ แต่เวลาซื้อของทุกคนเนี่ยจะถามว่า
อืม
เขากลัวเป็นมะเร็ง หนูถามว่าถ้าพี่กลัวพี่ก็ไม่ต้องซื้อ หนูพูดแบบนี้เลยเมื่อเช้า
อืม
หนูพูดว่าอ้าวถ้ามันไม่พูดแบบนั้น หนูจะขายออกไหม
อืม
บางครั้งหนูก็ขายไม่ออก ถ้าหนูพูดแบบนั้น แต่นี่หนูต้องพูด ถ้ากลัว พี่ก็ไม่ต้องซื้ออ่าหนูก็พูดตรงๆเลยว่าถ้ากลัวก็ไม่ต้องซื้อ
อืม แม้ พี ที ที จี ซี จะย้ำหนักแน่นว่าจะชดใช้ค่าเสียหายแก่คนที่เดือดร้อนทุกสาขาอาชีพ แต่แน่นอนว่าสิ่งที่ประเมินมูลค่าความเสียหายไม่ได้คือสิ่งมีชีวิต ธรรมชาติ ระบบนิเวศที่ถูกทำลายด้วยคราบน้ำมัน
มันต้องดูข้อมูลนะฮะว่าไอ้สิ่งที่อยู่บนเหนือน้ำที่เราเห็นเป็นโขดหินเป็นผิวน้ำเป็นสิ่งที่เรามองเห็นด้วยตาเนี่ยไม่ต้องใช้เครื่องมือมันมันเสียหายยังไงบ้าง
ค่ะ อืม อืม
อันที่สองเนี่ยมันต้องไปดูใต้น้ำ
ค่ะ
ว่าไอ้ไอ้คุณภาพของน้ำเนี่ยแพลงก์ตอนเอ่ยนะสาหร่ายทะเลบางประเภทเอ่ยโดยเฉพาะปะการัง
อืม อืม ค่ะ
นะฮะแล้วก็ไอ้พื้นดินใต้น้ำเนี่ย
อืม
สิ่งมีชีวิตต่างๆเนี่ยมันมันบอบช้ำหรือว่ามันสูญเสียไปมากเท่าไหร่
อืม
ถ้ามันไม่มากเวลาก็น้อยแต่ถ้ามันมากมันก็ต้องเยอะเป็นของธรรมดา
อืม
ฉะนั้นถือว่าครั้งนี้เนี่ยการต้องสอบสวนข้อเท็จจริงจริงๆแล้วก็ต้องผลการสอบสวนนี้ต้องโปร่งใสต้องให้ประชาชนรับรู้แล้วก็นำเอาผลการสอบสวนนี้ไปวางแผนป้องกัน หรือว่าซ่อมแซมส่วนที่มันเป็นปัญหาอยู่
ใช้วิกฤตนี้ให้เป็นโอกาส และถ้าเราทำวิกฤตนี้ให้เป็นโอกาสได้เนี่ย Emergency Response ตัวนี้ที่เราได้มาเนี่ยมันสามารถเอาไป apply ใช้กับ กับ ภัยพิบัติรูปแบบอื่นได้
การกู้ภาพลักษณ์เกาะเสม็ดให้กลับมาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเหมือนเดิมยังคงต้องใช้เวลานะคะ และเรื่องที่ชาวบ้านจะได้รับการเยียวยาอย่างเหมาะสมหรือไม่จากปตท.ยังคงต้องรอการพิสูจน์ต่อไป และระบบนิเวศใต้ท้องทะเลในระยะยาวจะเสียหายมากแค่ไหน ทั้งหมดยังต้องติดตามและรอการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ วิชาธร วงศ์พันธุ์ Nation X Files รายงาน
สาเหตุของน้ำมันรั่วกลางทะเลครั้งนี้ได้ข้อสรุปออกมาแล้วนะคะว่าเกิดจากความประมาทเลินเล่อและล่าสุดกระทรวงพลังงานเองมีมาตรการในการดูแลความปลอดภัยการขนส่งหลังจากนี้ทั้งการขนส่งน้ำมันดิบก๊าซเชื้อเพลิงทางท่อทั้งในทะเลและบนบกความยาวทั้งสิ้น สี่พันแปดร้อยสามสิบเจ็ด กิโลเมตร หลังจากนี้คงจะต้องติดตามผลระยะยาวนะคะว่าจะมีมาตรการอย่างไรต่อไปโดยเฉพาะครั้งนี้ถือเป็นบทเรียนสำคัญค่ะ ท่านผู้ชมสามารถติดตาม Nation X Files ย้อนหลังตามช่องทางที่ปรากฏบนหน้าจอนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม Nation X Files ค่ะ